ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันกับเราอีกเช่นเคยในรายการของช่องต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาคุยถึงในด้านอุปนิสัยใจคอของชาวราศีธนู ว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจคอ ที่เรียกว่าเข้มแข็งพูดจาจริงทำจริงทำอะไรก็ทำจริงๆท่านเป็นคนที่เรียกว่าคบง่าย ไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครท่านมีนิสัยชอบช่วยเหลือสังคมอีกต่างหากถ้าหากว่าใครเดือดร้อนหรือว่าใครมาขอความช่วยเหลือท่านในช่วงนี้ท่านก็จะให้ความร่วมมือ ในด้านของ คนทั่วไปถ้าหากว่ามีความเดือดร้อนท่านยินดีรับใช้ เป็น ประจำไม่ว่าจะเป็นคนที่เรียกว่าใกล้ตัวหรือไกลตัวดูแล้วท่านจะไม่มีความรังเกียจใครทั้งนั้น ท่านยินดีช่วยเหลือทุกท่านชาวราศีธนูนั้น ในด้านของการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่า เป็น ช่วงที่ดีสำหรับของท่านเพราะว่าในช่วงนี้ในช่วงของเดือนเมษายนนั้นมีการโคจรโยกย้าย ดวงดาวต่างๆนั้นก็มีการโยกย้าย เข้าราศีต่างๆจึงทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความเชื่อมั่นและมีความมั่นใจในตัวของท่านอย่างสูง ท่านเคยทำอะไรท่านก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าในด้านของการเงินการงานโชคลาภในด้านของความรักในช่วงนี้ท่านก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอถ้าหากว่าท่านท่านทำในเรื่องของการงาน งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านทำผ่านได้หมดจะเป็นงานที่ดีจะมีคนนิยมยกย่องและให้เกียรติท่านอยู่เสมอถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายก็เรียกว่าท่านมาถูกทางอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะขายทางไหน ท่านก็จะมีรายรับ มากกว่ารายจ่ายงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามานั้นชาวราศีธนูก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีในเรื่องของงานนั้น ถ้าหากว่า ท่าน ทำผิดพลาดหรือว่าท่านทำงานสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่ถูกใจแต่ก็มีคนประคับประคองมีคนคอยช่วยเหลือคุณ แต่คุณก็เป็นคนที่เรียกว่าเฉลียวฉลาดมีความคิด ที่เรียกว่า แก้ไขสถานการณ์ได้ท่านมีไหวมีพริบอยู่แล้วก็ถือว่า ท่านทำได้สำเร็จเป็นผลสำเร็จอยู่แล้วมีความกล้าหาญ ใช้ความที่เรียกว่าปัญญาที่เลิศ จะทำให้ท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ขาด สำหรับท่านที่อยู่ในราศีธนูนี้นั้น ในเรื่องของการงานท่านทำในขณะนี้งานของท่านก็จะมีความมั่นคง ถ้าท่านเป็นลูกน้องเขา ก็จะมีเจ้านายรัก และอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งให้ท่านอีกก็ได้ ต่อมาเรามาดูในด้านของความรักของชาวราศีธนูว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีเข้ามาหาคุณ บางท่านหรือบางคู่นั้น ที่เคยคบกันมานาน แต่ก็ยังตกลงกันไม่ได้ แต่ในช่วงต่อไปนี้ท่านอาจจะมีความสมหวัง และจะได้มีความสุขหลังจากนี้อาจจะมีการอยู่ร่วมกันก็ได้ หรือจะอาจจะมีการแต่งงานกันก็ได้ ท่านที่เคยรอคอยนั้นก็จะผ่านพ้นไป ต่อจากนี้ไปจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ให้ระวังอาจจะมีบางคู่ จะมีการเปลี่ยนใจ อาจจะมีมือที่สามเข้ามาทำให้ครอบครัวของท่านนั้นวุ่นวาย ถึงกับแตกแยกกันก็มีบางครอบครัว ถึงกับวุ่นวาย เรียกว่ามีมือที่สามเข้ามาทำให้ครอบครัวนั้นไม่เจริญลุกหน้าต่อไปได้ บางคู่ถึงกับ ต้องแยกกัน บางคู่ที่อยู่กินกันมานาน ยังไม่มีบุตรหรือว่ายังไม่มีธิดาในช่วงนี้จะเป็นเดือนที่ท่านจะมีบุตรได้ ก็ขอว่าก็ถือว่าในด้านของความรักท่านนั้น ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความสุขสำหรับท่านที่มีคู่ อยู่แล้วเป็นบางคู่ อันนี้เราทำนายในภาพรวม เราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ให้ท่าน ใช้ความพิจารณาดูให้ดีสำหรับในเรื่องของสุขภาพของชาวราศี ธนูนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวัง การเจ็บป่วย บางท่านอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นได้ ท่านที่มีโรคประจำตัวในช่วงนี้ก็อากาศมันร้อน การกินการอยู่ให้ท่านระวัง อาจจะมีอาหารที่เป็นพิษเกิดขึ้นกับเราบ่อยครั้ง ให้ระวังในช่วงนี้ ชาวราศีธนูนั้นจะมีเรื่องที่ต้องระวัง ก็คือการคบคนอีกอย่างหนึ่งห้ามไว้ใจ แม้แต่คนใกล้ชิดหรือคนสนิทกัน เขาผู้นั้นอาจจะไม่จริงจังอะไรกับเรา บางทีเขาพูดกับเราอีกอย่างหนึ่งแต่ใจเขา ก็ไปอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่า คนเหล่านี้ให้เราระวังเขาไว้ ให้เราระวังเขาไว้พวกนี้จะทำให้เรานั้นต้องเดือดร้อน การดำรงชีวิตของชาวราศีธนู ในช่วงนี้นั้น ถ้าหากว่าท่านมีโอกาสท่านใด ในช่วงก่อนถึงสงกรานต์นี้ถ้าหากว่าท่านใดมีโอกาสก็ให้นำครอบครัวของท่านนั้น ไปทำบุญทำทานหรือหมั่นสวดมนต์ เวลาจะนอนให้ท่านสวดมนต์ก่อนนอน หรือว่าท่านไปทำบุญทำทาน ปล่อยสัตว์น้ำสัตว์บกหรือเข้าร่วมกิจการการงานการกุศลอะไรกับทางวัด ก็จะเป็นการที่เรียกว่าเสริมดวงชะตาให้กับชาวราศีธนูนั้น ได้มีพลังที่เข้มแข็งและมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป ชาวราศีธนูนั้นทุกท่าน ถ้าหากท่านใด ทำอะไรในช่วงนี้ก็ขอร้องอย่าประมาทอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ในช่วงนี้ บางคนบางท่านนั้นอาจจะไปเจอคนที่พูดจาที่เรียกว่าไม่ไพเราะ เรียกว่าพูดจาไม่เข้าหูก็อย่าไปใจร้อนใส่เขาถ้าหากว่าเราใจร้อนใส่เขา สิ่งเลวร้ายก็จะเกิดขึ้นกับเราได้ในช่วงนี้เพราะฉะนั้น อย่าใจร้อนให้ใจเย็นๆไว้จะดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมานี้นั้น เป็นการดูดวงของชาวราศีธนู อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังการทำนายนี้บางทีก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราก็ได้ การทำนายนั้นเป็นเพียง ที่เรียกว่าเราชี้แนะแนวทางให้ความสว่างไสวให้ท่านมี จิตใจที่เรียกว่าเตรียมพร้อมรู้ทันเหตุการณ์ ไม่ว่าท่านจะไปทางเหนือทางใต้ จะได้ระวังซ้ายระวังขวาระวังหน้าระวังหลังถ้าหากว่าเราไม่ประมาทเหตุการณ์ เหล่านั้นหรือว่าเหตุการณ์ร้ายๆ ก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูทุกท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านระมัดระวังในช่วงนี้ในช่วงก่อนถึงวันสงกรานต์ถ้าหากว่าถึงก่อนถึงวันสงกรานต์นั้นถ้าหากว่าท่าน จะออกจากบ้านจะกลับไปยังสถานที่หรือว่าจะไปเที่ยวก็ให้ท่านระมัดระวังตรวจตราพาหนะ ที่เราจะใช้ขับเคลื่อนหรือว่าขับขี่ไป ก็ตรวจดูสภาพรถ และสิ่งแวดล้อมที่เราจะไปนั้นเป็นอย่างไรเพื่อความปลอดภัยของเราเราทำอะไรอย่าประมาทในช่วงสงกรานต์นี้ ถ้าหากว่าเราจะขับรถไปทางไกลก็ให้ร่างกายเราพร้อม พักผ่อนให้เพียงพอหลับนอนให้หายง่วง มิฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีอาการอ่อนเพลีย หรือว่ามีโรคประจำตัว เราอาจจะได้รับอุบัติเหตุก็ได้เพราะฉะนั้นเราตัดไฟซะก่อนต้นลม ก่อนที่ลมจะมาเราดับไฟซะก่อนอันนี้เราก็จะปลอดภัยไม่ว่าจะไปหรือจะกลับเราก็จะได้รับแต่ผลดีๆก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่าน จะเดินทางไปทางไหนก็ขอให้ท่านปลอดภัยไม่ว่าจะไปเหนือหรือไปใต้ ก็ขอให้ท่านมีความสุขนำครอบครัวไปอย่างปลอดภัยและก็ สมบูรณ์ ถ้าหากว่าท่านฟังคลิปนี้แล้วก็ช่วยกดติดตามไว้เราลงคลิปอีกจะได้มาเจอเจอกันอีกเช่นเคย สวัสดีครับ